เรื่องนี้นะครับ เรื่องจิตวิทยานะครับ ชาวบ้านชาวบ้าน มีเรื่องมาพูดคุยกันอีกแล้ว แต่ก็ยังคงนะครับอยู่เป็นแนวเดิมนะครับแต่คลิปที่แล้วนะครับยันคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สามแล้วนะครับคลิปภาคที่สิบเก้าละของคนคนคนนะครับของการพูดของผมอาจารย์เบิ้มหน้าแพรนะครับก้าวปัญญาสำราญเลิศตระกูลนะครับคนปากหมาพูดในเรื่องจริงนะครับพูดจิตวิทยาที่คิดว่ากลับไปเกิดประโยชน์ให้กับผู้ฟังได้ นะครับก็ยังอยู่คงอยู่นะครับในปัญหาเรื่องเอ่อรักๆใคร่ๆหรือเรื่องข่าวนะครับ นะครับก็ คนเรานะครับความจริงไม่ค่อยใช้กันไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับ ยุคนี้นะครับเขาละแถกันตอแหลกันโกหกกัน นะครับเถียงกันเอาดีเข้าตัวกันอย่างเดียวนะครับไม่ยอมรับในเรื่องความเป็นจริงนะครับก็อย่างที่ผมเคยเล่าแล้วว่าเรื่องราวของเพื่อนผม ก็ยังเป็นเรื่องราวของเพื่อนผมอีก ตอนนี้เขาได้ขายกันแล้วจบไปแล้วแน่นอนนะครับเพราะว่าต่างคนต่าง หมดภาระหมดพันธะหมดทุกอย่างนะครับ ภาพความจริงออกมานะครับ เพราะฝ่ายหญิงนะครับ ก็ไปมีคนใหม่นะครับ อย่างที่เพื่อนผมนะครับไปแย่งเมียชาวบ้านเข้ามาเล่นไลน์เล่นไลน์นะครับ โดยไม่รู้ตัวไปได้เมียชาวบ้านมาแต่นี้ผู้หญิงก็กลับไปเหมือนสไตล์เดิม นะครับอ้างว่า เพื่อนผม ไม่ดูแลเพื่อนผมหายไปทิ้งไปก็ทะเลาะกันเพื่อนผมกับผู้หญิงคนนี้ทะเลาะกันอยู่เป็นประจำแล้ว ทะเลาะกันบอกเลิกกันหายกันไปก็กลับกันมานะครับแต่ว่าในช่วง ก่อนจะเลิกกันเนี่ยสองปีเนี่ย เพื่อนผมเขารู้อะไรเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้มันระแวง นะครับมันรู้อะไรมีคนบอกมีหลายอย่าง ในผู้ชายนะครับ เวลาระแวง แข็งใจ นะครับไม่มีระบบพิศวาสไม่มีอารมณ์ที่อยากจะร่วมเพศสัมพันธ์ด้วยไม่อยากหลับนอนด้วย คือพูดง่ายไม่อยากจับเสน่หานะครับหรือหวานด้วยกับคนที่เป็นเมียหรือเป็นคนที่เป็น คู่นอนตัวเอง เพราะว่าผู้ชายเวลาคาใจ มีทุกข์ใจมีเรื่องเศร้าใจมีเรื่องระแวงอะไรเนี่ยอารมณ์มันไม่เกิด เชื่อไหมครับ เพื่อนผมเล่าให้ฟัง ผู้หญิงคนนี้ต่อว่าเพื่อนผม บอกว่าผม บอกว่าเพื่อนผมเนี่ย ไม่ทำงานเรื่องบนเตียง คือเรื่อง อ่าไม่ take care ไม่เอาใจเรื่องทางเซ็ก นะครับ ผมนะผมบอกเพื่อนผมตีความเลยผู้หญิงคนนี้ใช้ไม่ได้ให้มีผัวใหม่เดี๋ยววันหนึ่งผัวใหม่ไม่มีแรงผัวใหม่ไม่บริการทางเซ็ก ผัวใหม่เหนื่อย เดี๋ยวก็หาชู้ใหม่ หาผู้ชายคนใหม่นี่แหละครับสันดานของผู้หญิงคนนี้ นะครับเพราะว่าเดิมทีนะเพื่อนผมเล่าให้ฟังว่า ก็พูดแบบนี้นะครับว่าผัวเก่าไม่ค่อยอยู่บ้านผัวเก่าไม่ค่อยเอาใจ นะครับเล่าเรื่องราวหลายอย่าง นะครับ แรกๆเพื่อนผมเขาก็เต็มที่นะครับมีอารมณ์ร่วมเพราะว่าความเสน่หารสชาติใหม่ๆนะครับการรู้จักกันมันตื่นเต้น การเป็นชู้กันนะครับ หลบซ่อนกันเนี่ยมันมันเขาเรียกไงมันก่อไฟราคะก่อไฟเสน่หาทำให้ทั้งคู่ สนุกกับการมีเซ็กนะครับ ผู้หญิงคนนี้หลงครับหลงตัวเอง นะครับในโปรไฟล์ดูสวยงามนะครับแต่งทั้งนั้นนะครับตัวจริงไม่ใช่เลยนะครับ ตัวจริงไม่ใช่นะครับไม่ใช่ตามรูปภาพที่สวยงามอย่างกับนางฟ้าอย่างกับดาราไม่ใช่นะครับนี่คือภาพจอปลอมของผู้หญิงคนนี้ นะครับที่เพื่อนผมเล่าให้ฟัง เดี๋ยวผู้หญิงคนนี้พูดนี้บอกว่าไม่แคร์เลยไม่สนใจ นะจะดูถูกยังไงนะเรื่องบนเตียงเรื่องใหม่แต่ผมก็เห็นเพื่อนผมนะเขาแข็งแรงนะก็มีผู้หญิงติดเขาอยู่เยอะแยะนะ ถึงอย่างว่านะครับคนเรามันจะเลิกกันนะครับมันก็หาตำหนิติเตียนกัน นะครับเพื่อนผมก็ไม่ได้ตำหนิผู้หญิงคนนี้นะไม่อะไรแต่เขาเล่าให้ฟังในฐานะผมเป็นเพื่อนซีกัน นะครับ แต่ผู้หญิงนะตำหนิติเตียนเพื่อนผมน่าดูนะครับเอาแต่ข้ออ้างที่ไม่ดีขึ้นมาทุกอย่างเลยไม่มองตัวเองไม่มองความจริงตัวเองว่าเรื่องอะไร นะบอกเพื่อนผมไม่ support แบบนี้ เพื่อนผมไม่ support จนหมดตัว ช่วงตัวแล้วตอนหลังนี่เอาเพื่อนผมไปอยู่ด้วยแล้วเพื่อนผมไม่มีรายได้ไม่มีอะไรมีแต่รายได้ที่น้องเขากับแม่เขาจุนเจือมาเขาก็เอามาเทจนหมด นะครับมาช่วยเหลือจนหมดจนเขาไม่มีอะไร นะครับนี่เขาเพิ่งกลับมานะครับกลับมาเริ่มต้นใหม่สี่ห้าเดือนเขาก็ฟื้นตัวเองละ คนเราครับอย่างว่านะครับเอาดีเข้าข้างตัวเองนะครับเหมือนกับคราวก่อน นะอดีตเพื่อนผมก็บอก พูดพูดเรื่องผัวเก่าเร็วๆร้ายๆเรื่องชั่วเรื่องไม่ดีนะครับเพื่อให้เกิดคะแนนตัวเอง เกิดจุดดึงดูดตัวเอง เพื่อนผมเชื่อ กระโดดเข้าไปเล่นด้วยห่วงใยด้วย ทิ้งหมดตัว นะครับทิ้งหมดตัวเลยเพราะว่าไม่ค่อยมาเห็นอยู่บ้านที่กรุงเทพนะครับ ไปแต่อยู่บ้านที่บ้านผู้หญิงคนนี้ ไปปักหลักอยู่นะครับ แล้วเขาทิ้งทุกอย่างเข้าไปรายได้เขาก็ไม่เกิดเงินทุนเขาก็หายหมด นะครับ แล้วคุณไปโทษเขาได้ยังไงเขาเขาไปลุยจนกลับมาเพื่อนผมป่วยด้วยนะทีนี้อาการดีขึ้นแข็งแรงนะครับ ผมถึงบอกว่า คนเรานะครับมันแถกันได้โกหกกันได้ตอแหลกันได้ไม่ใช่ผู้ชายตอแหลโกหกกระล่อนนะครับผู้หญิงก็โกหกโกหกกระล่อนตอแหลได้ เพราะอะไรจะเอาคะแนนกับผัวใหม่ นะครับแฟนคนใหม่ แต่แต่เป็นเรื่องเดิมครับเรื่องเดิมๆเพราะเคยทำกับเพื่อนผมไว้ โกหกเพื่อนผมไว้คราวนี้ก็เอาไปเป็นคะแนนเรียกร้องให้กับคนใหม่ผัวใหม่ นะครับ เพื่อนผมครับเป็นกรรมของมันนะครับ อันนั้นมันก็นะครับไปหลงเชื่อโลกโซเชียลโลกเฟซบุ๊กสงสาร ผมก็เห็นแล้วครับไม่ได้สวยเสืออะไรเลยนะครับ นะครับไม่ได้ที่ว่าดูแล้วน่ากินอร่อยอะไรนะครับ แต่พอเพื่อนผมบอกว่าความสงสารความห่วงใย พอไปเผลอพลาดนะครับมีอะไรด้วยกันแล้วผัวโผล่มาครับบอกว่าผัวเลิกกันแล้ว ผัวไม่อยู่บ้านเลิกกันแล้วผัวไปเล่นการพนันไปไหนก็ไม่รู้นานๆทีจะมาหาลูกสุดท้ายก็ยังเป็นผัวเมียกันอยู่ นะครับแต่แอบมา มีเพศสัมพันธ์กับเพื่อนผมจนเพื่อนผมกลายเป็นสถานะเป็นชู้ไป โชคดีผัวตายเพื่อนผมก็เลยเข้าไปเป็นครอบครัวไปเป็นผัวคนใหม่ แต่คราวนี้เพื่อนผมนะครับโดนเล่นชู้ เพื่อนผม นะครับ กลายเป็นกลายเป็นขยะไปนะครับ แต่ก็ดีครับ มันยังไงครับเพื่อนผมได้หลุดคงโคจรมานั้นก็คงยังคงเป็นกระผีเน่า ก็ลงผุ ไม่ได้กล่าวร้ายไม่ได้ดูถูกผู้หญิงนะครับนี่เอาเรื่องราวมาพูดผมคิดว่านะหลายคนเจอสภาพเดียวกับเพื่อนผมคนนี้ เรื่องที่พูดเรื่องเล่าเนี่ยเป็นวิทยาทาน นะครับ สังคมปัจจุบันนี้ครับผู้หญิงไม่ได้เหมือนสมัยก่อนที่ว่าแคร์มีผัวผัวจะเลวแค่ไหนผัวคนเดียวกูรักแทบตายมึงทนได้กูทนได้กูไม่มีชู้สมัยนี้ไม่ครับเผลอมาหลายกูหาชู้ให้ผัวดีแทบตายกูก็อยากจะมีชู้มันสนุกมันตื่นเต้นได้รสชาติ เอ่อการมาลงได้รสชาติตื่นเต้นในการที่มีคนใหม่ยิ่งแอบซ่อนนะครับ ชอบใจผัวยิ่งดี เมียยิ่งเลว ไม่ใช่เมียดีแล้วผัวเลวครับเดี๋ยวนี้ผัวยิ่งดีเมียยิ่งเลว นะครับ นี่เรื่องจริง นะที่เพื่อนผมให้ดูนะ โอ้โหนะครับสมัยเพื่อนหมายอยู่เพื่อนผมนะไม่ได้ show off แบบนี้นะครับแต่คนนี้โอ้ show off นะครับโอ้โชว์นะครับในโลกออนไลน์น่าดูเลย แสดงอาการออกมาหวานแหววเดี๋ยวผมจะดูต่อไปนะครับอันนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งช่ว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 งยังไม่ถึงปีแล้วปีแรก เดี๋ยวผมจะดูว่าจะเหมือนเพื่อนผมไหม ไอคนนี้จะรับข้อกรรมไหม แต่ผมเชื่อได้ว่าต้องเหมือนนะครับเพราะเขาบอกแล้วไงไง ผีย่อมเป็นผีครับ พฤติกรรมยังไงมันต้องเป็นแบบนั้น ขอพูดหนักๆนะครับอันนี้ผมเป็นคนปากหมาเอาเรื่องเล่าเรื่องราวมาพูดเป็นวิทยาทานมันอย่างนิยายเลย แต่นี่คือความเป็นจริง นะครับสงสารเพื่อนผมไหมก็สงสารแต่เพื่อนผมทำใจได้ เพราะเพื่อนผมบ่นหลายครั้งแล้วแล้วก็ว่ามันเหนื่อย นะครับมันจะเลิกมาสองสามปีมันเหนื่อย แต่ครั้งนี้ มันก็สงสารอยู่นะ แต่ว่าพอมาเจอเรื่องว่าตัวเองเนี่ยโดนแทงหลัง นะมีผู้ชายอื่นมาทับทีมหมดนะครับทั้งในบ้านทั้งอะไรเปลี่ยนแปลงหมด แม้แต่เตียงที่มันนอนนะ ก็ยังมีคนไปนอนแล้วนะครับเตียงนอนเล่น ทุกอย่างเลยครับแล้วผู้หญิงคนนี้เขาเอาใจน่าดู เพราะอะไรไหมจากคำเพื่อนผมบอกว่าผู้หญิงนี้บอกว่าผู้ชายคนนี้ support ช่วยเหลือการเงินการทอง เขาบอกสันดานตัวเองนะครับสามีเก่าของผู้หญิงคนนี้ก็เคยบอกนะ ผู้หญิงคนนี้ทำงานที่ไม่ดีมาก่อน นะครับบอกผู้หญิงคนนี้ชอบกินกล้วย นะครับไม่ใช่ลิงกินกล้วยนะชอบกินกล้วย กินกล้วยของผู้ชาย นะครับเพื่อนผมก่อนไม่เชื่อแต่นี้เชื่อ พอเห็นพฤติกรรมแล้วครับ หลุดมาครับ เพื่อนผมบอกว่าหลุดมา ตอนนั้นมีนะครับแอบคุยโทรศัพท์ผู้ชายทำโปรไฟล์เป็นตรงตำรวจ เพื่อนผมก็ไปสืบดูแล้วมันโปรไฟล์ปลอมหลุดมาครับ เพื่อนเพื่อนผมบอกพูดบอกหลุดมาว่ายังคุยกันติดต่อกันทั้งที่เพื่อนผมบล็อกไปสองรอบแล้วนะครับถึงบอกมาผู้หญิงคนนี้มันมันหลุดออกมาสันดานท่าแท้พฤติกรรมแท้ๆมานะครับ ก็ยังกล่าวหาเพื่อนผมเร็วๆร้ายๆนะไม่คิดถึงส่วนที่ดีที่เพื่อนผมให้ไปเลยช่วยเหลือไป นะครับช่วยเหลือจนหมดตัวจนเขาป่วยนะครับไปอยู่ด้วยจนป่วยจนอะไรไม่นึกถึงครับพูดแต่สิ่งดีนะครับ เป็นข้ออ้าง ให้สังคมให้คนรอบตัวดูดีว่าเพื่อนผมเลวที่มีผัวใหม่มีชู้เนี่ยเพราะเพื่อนผมเลว เอาละครับพูดคลิปนี้ก็ขึ้นขึ้นจริงๆครับ ฟังฟังเรื่องราวมาแล้วขึ้น นะครับน่าสงสาร นะครับน่าสงสารแต่เพื่อนผมทำใจแล้วครับเขา happy โล่งสนุกสนาน ครับก็มาคุยกันครับว่า ยุคนี้ไม่ใช่ผู้ชายเลวเดียวนะครับ ผู้หญิงร้ายผู้หญิงเลวก็มี นะครับคนเราถ้าจะรักกันผูกพันกันอย่าไปแคร์ครับไอ้เรื่องเซ็กเรื่องบนเตียงอย่างเดียวคุณต้องอยู่กันจนแก่ตายถ้าใครนะไม่ว่าผู้ชายหญิงมองเรื่องเซ็กนะครับเรื่องเรื่องชอบเรื่องพวกนี้นะครับอยู่กันไม่ยืดหรอกครับ กลายเป็นคนโรคจิตนะครับดิ้นรนหาเซ็กมามามาบริโภคมากกว่าความรัก นะครับ บางครั้งนะจริยธรรมศีลธรรมมันมีค้ำคอนะครับเรื่องเรื่องการเป็นผัวเมียกันแล้วเป็นคู่ชีวิตกันแล้ว มาหมกมุ่นเรื่องเซ็กเกินไปนะครับมาเป็นข้อต่อรองเกินไปเป็นเป็นข้อวัดค่าเกินไปมันไม่ใช่ครับความรักนี่คือความผูกพันกัน นะครับหิวโหยอดอยากลำบากต้องช่วยเหลือกันต้องคิดในสิ่งที่ดีๆกันและเอามาถนอมใจกันนี่คือความรักครับ ไม่ใช่นะครับไปมองตรงนั้นมาต่อว่ากันเรื่องบนเตียงเรื่องเซ็ก ว่ากินไม่อิ่ม ไม่พอใจ นะครับเลยต้องต้องหาหาเซ็กเซ็กดุ้นใหม่กล้วยอันใหม่กิน มันไม่ใช่นะครับ แล้วมากล่าวอ้างว่าเพื่อนผมไม่ support ไม่ช่วยเหลือเพื่อนผมลงมาทั้งตัวเขาช่วยแล้วคุณดึงเขาออกจากวงจรเดิมเขา คุณเขาเอาไปเหเร่ร่อนไปไปลุยกับคุณ ช่วงนั้นคุณคิดว่าเขามีนะครับเขามีทรัพย์เท่าที่เขามีจะไม่มากมายเขาก็เทมานะครับเขาเทมาให้คุณ เขาไปไหนไปด้วยคุณเขายอมบากลำบากคุณเขาห่วงใยคุณคุณคิดข้อดีแต่คุณคิดเดียวว่าพอเถียงไปเถียงมานะครับเขาพูดว่าเขาจับได้นะว่าแอบนะครับแอบนอกใจนะครับจะมีเซ็กไม่มีเซ็กกับใครไม่รู้แต่แอบนอกใจก่อนที่จะเลิกกันนะสองสามปีมันแถไปเรื่องเรื่องบนเตียง นะครับเรื่องว่ากินไม่อร่อย นะครับเซ็กไม่อร่อยจากเพื่อนผมเพื่อนผมไม่บริการให้เพื่อนผมไม่เอาใจ แถไปนู่นครับนี่สันดานครับสันดานของ ของของแก คนไม่ดี มันก็หาแถไปด้วยจนได้นะที่มันจะหาเรื่องเลิกเพราะมันมีชู้แล้วนี่ครับ ไพ่มันออกมาแล้ว ทุกอย่างคนก็เห็นแล้วจะได้คนก็ดูดีว่า เพราะเลิกกับผัวมีชู้เพราะผัวไม่ดี มันไม่ใช่นะครับอย่าไปโทษฝ่ายชายนะครับบางเรื่องครับผู้หญิงเป็นคนก่อผู้หญิงเป็นคนสร้างเป็นผู้หญิงเป็นคนกระทำแต่บางเรื่องผมเข้าใจนะส่วนใหญ่ผู้ชายมันจะเลวผู้ชายมันจะกระทำแต่ครั้งนี้เกมนี้นะครับ เกมเพื่อนผม ไพ่มันเห็น คนที่โง่ไปเชื่อฟังก็โง่ไปครับ ผมบอกเพื่อนผมมึงหยุดแล้วดีสบายแล้ว มึงโชคดีแล้วปลอดโปร่งแล้ว นะครับผู้นี้ไม่ได้กล่าวหาไม่ได้ด่าใครไม่ตำหนิใครไม่ดูถูกใครแต่เล่าเรื่องให้ฟังมันเป็นนิยายนิยายชีวิตนิยายจริงๆเรื่องหนึ่ง นะครับมาเล่าสู่กันฟังโอเคครับ ก็ช่วงนี้เอาเรื่องราวเรื่องนิยาย ของชีวิตจริงเนี่ยมาเล่าบอกเนี่ยอาจจะดูสับสนเลอะเทอะหน่อยแต่มันแทรกแซงปนอยู่ในเรื่องจิตวิทยานะครับกระตุ้นความรู้สึกคนนะครับบางคนที่เริ่มชั่วนะครับไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงคิดให้ดีก่อนนะครับ ความรักคือความรักนะครับไม่ใช่เซ็กคือความรักนะครับ เซ็กมันไม่ใช่อาหารชีวิตนะครับคุณต้องเดินต่อไปบำบัดด้วยตัวเองได้ละลายด้วยตัวเองได้ดีกว่านะครับไปเล่นชู้นะครับว่าผู้หญิงเล่นชู้ผู้ชายเล่นชู้ นะครับวันหนึ่งมันเป็นตาบาปนะครับลูกคุณมีนะครับ หลานคุณมีนะครับเขารับรู้เรื่องเขารับไม่ได้นอกจากว่า วิถีชีวิตคุณเถื่อนๆวิถีชีวิตคุณไม่มีการที่จะอัพตัวเองขึ้นมาสูงได้ทำความ เน่านะครับติดตัวไปเถอะครับ พอเราสร้างได้ครับทำให้สวยงามได้ทำให้ลูกหลานพูดถึงได้วันนี้ต้องแก่นะครับ นะครับ เซ็กกินให้อิ่มแต่กินพอดีกินกับคู่ชีวิตตัวเองกินกับความเป็นจริงมันอร่อยกว่านะครับ แล้วก็นะครับ ความจริงอยู่ความจริงผมเคยพูดแล้วนะคลิปที่แล้วอย่าไปพอเลิกกันแล้วอย่าไปทำลายกันนะครับ ที่เพื่อนผมเล่าให้ผมฟังผมอนุญาตขออนุญาตเข้ามาพูดเพื่อเป็นวิทยาทาน นะครับเพื่อนผมสบายใจเขาบอกว่าไม่ยุ่งแล้วไม่เอ่ยถึงเราตัดทิ้งแล้ว เพราะว่าของมันไม่มีราคาของไม่มีคุณค่าผมบอกเออใช่แล้วขี้มึงจะไปจับทำไมถ้าทองคำมึงจับแล้วมึงได้ประโยชน์มึงสวยงามมึงมึงโชว์เขาได้แต่ขี้มึงจับแล้วมึงเละมึงเหม็นมึงเน่ามึงจะไปห่วงเรื่องขี้ทิ้งลงโถส้วมแล้วกดชักโครกไป มันหมดแล้วหมดเลยจบแล้วจบเลยเริ่มใหม่ นะมึงก็หน้าตาดีมึงก็มีอะไรดีเยอะแยะมีอนาคตด้วยโอเคครับจบครับ อย่าหาเรื่องราวอื่นมาพูดครับมาพูดมาสามคลิปแล้วนะครับ เรื่องพวกข่าวๆเนี่ยผมเหนื่อยผมเหม็นนะ ก็สวัสดีครับผมกัปตันโรมครับอาจารย์เบิ้มหน้าแพรนะครับก้าวปัญญาสำราญเลิศตระกูลคนปากหมาครับเอาเรื่องจริงๆมาพูดนะครับเรื่องจริงดังนิยายนิยายก็เป็นเรื่องจริงสวัสดีครับกัปตันโรมครับ